อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา วันนี้ที่ฟาร์มหอยเชอรี่สีทองครูสม จะพามาดูการเก็บไข่ เนี่ย ไข่วันนี้ออกเยอะมาก ดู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  บ่อนี้จะเป็นบ่อที่สำหรับเพาะไข่พ่อแม่พันธุ์ พ่อแม่พันธุ์ที่หนุ่มสาว ที่เป็นหนุ่มสาวนะคะ เอามาลงที่บ่อ ดู บ่อนี้เราก็จะทำด้วยซีเมนต์ เป็นบ่อซีเมนต์นะคะ เป็นบ่อซีเมนต์แต่รองด้วย รองด้วยผ้า รองด้วยผ้าพลาสติกสีดำนะคะ แล้วก็นำหอยเชอรี่ ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลง ไข่วันเดียวนะคะเพื่อนๆ ไข่วันเดียวนะคะ ไข่วันเดียวค่ะ ทุกท่าน ถ้าหากที่ใครคิดว่าการเลี้ยงหอยเชอรี่มันยุ่งยาก มันกินทุกอย่างเลย กินทุกอย่างที่เรามี ใบกระถิน ใบกล้วย น้ำว้า แม้แต่มะรุม ใบมะรุม แล้วก็เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งนี่เขาก็กินด้วย นำมาลง เห็นไหมคะ ถ้าหากท่านใดคิดว่าการเลี้ยงหอยเชอรี่มันจะลำบากยุ่งยาก แล้วไม่มีตลาดรองรับ ท่านต้องคิดว่าเราชอบไหม ถ้าเราชอบกิน ถ้าเราชอบกิน เราเลี้ยงไว้เพื่อที่ปรุงเป็นอาหาร ก็ได้ เราอย่าเพิ่งไปคิดว่าเราจะเลี้ยงเพื่อที่จะขาย เราชอบกิน เราสามารถเลี้ยงได้เลย เลี้ยงง่ายๆ ง่ายๆ ง่ายๆ น้ำใสมองเห็นเลย มองเห็นเขากำลัง เห็นไหมคะ เขากำลังไต่กระดุกระดิยุยิเลยในตอนเช้าเข้าคู่กันก็มี ง่ายๆค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจที่อยากจะลองเลี้ยงดู ก็ทักมาได้นะคะ ที่ฟาร์มหอยเชอรี่สีทอง ครูสมจังหวัดหนองบัวลำพู เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า เก้า สอง สอง แปด เจ็ด นะคะ ทดลองเลี้ยงดูเลยนะคะ ในช่วงนี้มันยังเป็นตลาดแม่พันธุ์พ่อพันธุ์อยู่ มันยังไม่มีตลาดเนื้อ เมนูก็ทำได้หลายอย่าง อู้ยไข่กำลังสวยเลยค่ะ อ่า ประมาณ ถ้าสมมติว่าไข่มันยาวหนึ่งเซนติเมตร มันก็จะมีผลิตลูกได้ประมาณห้าร้อย อันนี้มันไม่ไม่ไม่ใช่หนึ่งเซนติเมตรแล้ว ไข่มันยาวประมาณสองเซนติเมตรสามเซนติเมตรได้ เนี่ย นะคะ อุ้ยมาแล้ว เจ้าของฟาร์มตัวจริงมาแล้ว มาให้สัมภาษณ์หน่อยสิ <laughs> ให้สัมภาษณ์หน่อยสิ
ได้
บ่อ บ่อนี้ลงลงลงเยอะไหมนี่ ลงกี่พันคู่นี่ บ่อนี้
โอ้มันเป็น
อันนี้เอาสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมก่อนพ่อสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
มันเป็นในมันเป็น อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมียนผู้ใดนี่
ครับ
นาย
ตู้เก่านี่แหละ
ตู้เก่า <laughs> เจ้าของคนทำคนทำ
มันเป็นไอ มันเป็นหอยไอ้ หนุ่มสาว
อืม เอาหนุ่มสาวมาลง
เนี่ยมันเป็น
เอาหอยหนุ่มสาวมาลงไหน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 
มันเป็นหนุ่มสาว มันเป็นหนุ่มสาว
ไหนไหนหนุ่มไหนหนุ่มไหนหนุ่มเอาหนุ่มมาดูหน่อยสิ
มัน นี่หนุ่ม นี่เมียตูดดำ
เออโอ้โอ้ อันนี้สาว อันนี้สาวตูดดำ
ตูดดำนี่ นี่หนุ่มนี่ ตูดขาว
โอ้ตูดขาว
ตูดดำไม่เหมือนกันนี่ตูดดำ
ดูตูดขาวตูดดำอืมเอาที่มันเข้าคู่กันมาดูสิ
นี่เอาแม่พันธุ์ เนี่ย
แนะนำเพื่อนๆด้วย
เนี่ยเข้าคู่นี่ไงนี่ไง
โอ้ นี่ไง นี่ไงคู่นี้
นี่ไง นี่เอา
นี่ไง
ดูคู่เลย
นี่ไง นี่ไง เอามาดู มาดู มาดู
นี่
อันนี้
ตูดดำตัวเมีย
ตูดดำ
ตูดขาวตัวผู
โอ้
เขากำลังจูบกันอยู
้ จะเอาออกไม่ได้ ถ้ามันอ่ยู่อย่างนี้แล้วเอาออกไม่ได้นะนี่
อ่าเนี่ย ตูดขาวตัวผู้ ตูดสวยๆดำๆนี่ตัวเมีย
<laughs>
<laughs> อ่ะ
เออ เพื่อนๆ ถ้าสนใจเนาะมันเยอะ
อ่าดูเออทักมาเลยใครเยอะแยะแล้ว
มันเยอะ มันเยอะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้ ได้เลยนะคะทักมาได้เลยมีจำหน่ายแล้วที่ฟาร์มหอยเชอรี่สีทองครูสมจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
มีจำหน่ายแล้ว
บอกเบอร์โทรอีกครั้ง ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า เก้า สอง สอง แปด เจ็ด ค่ะ